สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ สำหรับบ่ายวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับมอบทุนการศึกษาจากไทยปาร์คเกอร์ไรซิ่งประจำปีการศึกษา 2563 เพื่อสนับสนุนนักเรียนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ นายสนิทแย้มเกษร รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีรับมอบทุนการศึกษาไทยปาร์คเกอร์ไรซิ่งประจำปีการศึกษา 2563 เพื่อมอบให้แก่นักเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ซึ่งสพท.มีนักเรียนอยู่ในระบบการศึกษาที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์กว่า 2 ล้านคน หากได้รับการส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นก็จะเป็นกำลัง ขออภัยค่ะ ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ โดยการจัดกิจกรรมของบริษัทไทยปาร์คเกอร์ไรซิ่งถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการร่วมสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาส สำหรับปีการศึกษา 2563 นี้ ทางบริษัทไทยปาร์คเกอร์ไรซิ่งจำกัด ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสพท.รวม 298 ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,488,000 บาท ทั้งนี้สพท.จะดูแลและกำกับติดตามการใช้จ่ายทุนของทุกท่านที่ได้สนับสนุนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ด้านนายจักรเพชร พรณจินดา ผู้แทนผู้บริหารบริษัทไทยปาร์คเกอร์ไรซิ่งจำกัดได้กล่าวว่า บริษัทได้ดำเนินโครงการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้มีรายได้น้อย ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี หนองคาย และหนองบัวลำพู โดยได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2562 รวมจำนวน 3,174 ทุน รวมเป็นเงิน 13,166,000 บาท สำหรับปีการศึกษา 2563 นี้เป็นปีที่ 15 ทางบริษัทจะมอบทุนการศึกษาต่อเนื่องให้กับนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา แบ่งเป็นทุน ขออภัยค่ะ แบ่งเป็นทุนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 150 ทุน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 148 ทุน รวม 298 ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,488,000 บาท